อ่ะ
อ่าดีครับดี
สวัสดีครับ
Good morning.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 
How are you today? Um
แต่งแต่เช้าเลย
โอ้ยสำเนียงได้เว้ยตอนเนี้ย
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ไปทำรายการอำแจ็คมาเนี่ย
yes
โอ้โห
ครับ
อุ้ยสำเนียงได้นะ
ภาษาเขานี่ปลอมากเลยนะ
อุ้ยเมื่อกี้ตกใจมากเลย How are you?
How are you Shin?
I'm good I'm good I'm good I'm good.
นี่ในตื่นมาคุยเล่าเรื่องคุณไปที่นู่นยังที่อังกฤษอ่า
ลอนดอนเหรอครับ ก็ยังยังไม่ได้เล่าแต่ไปก็คือก็ต้องต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับอ่าอิงกูนะพี่ที่เขาแบบว่าอ่าให้ผมได้เรียนภาษาอังกฤษนะครับ
เออ
แล้วก็
So how's your how was your day yesterday?
yeah uh today and uh
Yesterday, not
Yesterday,
อ๋อ
today.
yesterday, yesterday.
yesterday yesterday เอ่อ yesterday ก็แบบมันมันมันรู้สึก
Yesterday.
ว่า
No, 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 you have to speak English.
English, English.
เอาทีละอันดิ
<laughs>
<laughs> ผมผมได้บางอันครับพี่
อ่
นี่ไปเจอ
แต่
า
ไปเจอกับอ่า
จิมมี่วาร์ดี้
อ่าเจอกับวาร์ดี้
นักฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้
อ่
เลสเตอร์เลสเตอร์
หมดเลย
า
เลสเตอร์ยิน
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก
โอ้ดี
ยินดีด้วยนะครับ
แต่ ยินดีด้วยครับผม แต่ผมอิจฉาคุณนะฮะคุณไปเมืองคานเลยนะครับ
อ่า อ่าตอนแรกอย่าเข้าใจผิดไม่ได้ขึ้นคานนะครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เมืองคานนะครับ
เมืองเมือง
เมืองคาน
เอ
ครับเมืองเมืองเมื
นะฮะ
่อเทศกาลภาพยนตร์อ่าคาน
อง เป็นไงพี่บรรยากาศ
ครั้งที่เจ็ดสิบ
บรรยากาศ
คือรู้ตั้งแต่ประมาณเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
คือไม่ได้เจอกันประมาณอาทิตย์หนึงคุณผู้ชมก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมารับใช้คุณผู้ชมในยามเช้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเชื่อไหมว่า เจ็ด วันที่ไปเนี่ยคิดถึงรายการตื่นมาคุยเป็นอย่างมาก
ครับ
ขอบอกว่าที่ไปเดินคานเนี่ยเรารีบมาก
เนี่ย
เชื่อไหมว่าแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนทำตื่นมาคุยเลย
อ่า
สิบห้า นาที
สิบห้าเลย
สิบห้านาที
เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆในคานเนี่ยก่อนที่จะไปเดินพรมแดง
ครับ
อืม
เราก็เลยมีเวลาแค่ สิบห้า นาทีในการแต่งตัวก็เลยซอยถี่กันมาก รีบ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 มีทีมงานประมาณ สามสี่ คนช่วยเหลือเรื่องการแต่งตัวการแต่งหน้าโน่นนี่นั่น
ครับ
ส่วนข้างหลังนี่เป็นแฟนเราที่น่าสงสารมาก <laughs> คือต้อง
เพราะอะไรเพราะ
ต้องต้องแต่งเองคือ
เพราะไม่มีใครดูแล
ตอนแรกเนี่ยจะมีคน
เวลาเวลาไม่พอ
จะมีคนดูแลคุณโอ๊ตแล้วก็เรา
ทุกคนทุกคนประกบพี่วู้ดดี้หมด
แต่ปรากฏว่าทุกคนก็ลืมเขานี่เราเพิ่งเห็นภาพเนี่ยน่าสงสารมาก
อ่า โอ้แล้วภาพข้างหลังแบบแบบ
เดี๋ยวขอขอขอเล่าให้ฟังว่า
ครับผม
เราได้มีโอกาสไปเดินพรมแดงงานงานเปิดภาพยนตร์ที่เข้าชิงนะครับคานเทศกาลภาพยนตร์คานชื่อ
ครับ
The Meyerowitz Story
ครับ
นำแสดงโดยดัสตินฮอฟแมน
อืม ว้าว
ก็ได้มีโอกาสเขาเรียกว่าจอง book
อ่า
คิวในการไปตั้งแต่หลังปีใหม่
อือฮึ
อืม
แต่ตอนแรกจะไปคนเดียว
อืม
แต่ไปคนเดียวปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอ้โหไปตั้งอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมแล้วมัน
เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา
มันได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วย
อืมอืม
แล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสลางานในยามเช้า
ครับ
ครับ
ก็เลยชวนเข้าไปด้วยทางทีมผู้จัดก็บอกว่าอยากให้เดินเป็นคู่ได้ไหม
อ่า
อ่า
ตอนแรกเราคิดในใจโอ้เดินเป็นคู่จะจะดีเหรออะไรเงี้ย
อ่า
เสร็จแล้วก็คิดอ่ะคงไม่ต้องคิดมากแล้วมั้งไหนๆก็ไหนๆก็เลย
อืม อืม
ก็เลยไปกันด้วยกัน แต่ว่าการเดินเป็นคู่เนี่ยมันมีเรื่องเล่าเพราะว่าตอนที่ลงไปเดินในพรมแดงเนี่ย
อืม
อืม
มัน ตื่นเต้น
ครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเจนจัดมาจากเวทีไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการนี้กี่ปีแต่ด้วยความที่มันเป็นพรมแดงของ Cannes
อืม อืม อืม
มันขนลุกจริง ๆ
อ่า
เพราะว่าคุณหันไปซ้ายหันไปขวาเนี่ย มันมีแต่ดาราระดับโลก ไม่ใช่แค่ฮอลลีวูดนะครับ
ครับ
ระดับโลก ตอนเดินลงไปพรมแดง เชื่อไหมว่าหันไปข้างหลังอ่ะมันจะเรียงคิวกันมา
อืม อืม
ชมพู่อารยา อยู่ข้างหลังพอดี
อืม
ครับ
คือเราเห็นแล้วเราก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
แต่ต่างคนต่างยุ่งมันก็เลยไม่เห็น ทางทีมผู้จัดเนี่ยเขาบอกบอกว่า เวลามันจะผ่านไปเร็วมากนะครับบนพรมแดง
อืม
ประมาณสัก สาม นาทีมันจะจบละ
ครับ
ของจริงนี่สั้นมากชินจักมันไม่ได้ยาวแบบในที่เราเห็นในในภาพหรือว่าในวิดีโอ
อ่าอืมอืม
เอ่อแล้วพอเดินลงไปปั๊บเนี่ย เชื่อหรือไม่ว่าตอนนั้นลืมไปเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ
มันมันมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่า
มันจำไม่ได้อะ
รู้แต่ว่าเดินพอลงไปก็จะมีคนเรียกเฮ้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  you เฮ้เฮ้เฮ้
อ่าอ่า
you แล้วก็หันซ้ายหันขวา
ถ่ายรูป่
เอ อ ทางทีม Getty Images ซึ่งเป็นทีมที่เขามีการบันทึกภาพ แล้วก็ทีมทีมของ Cannes เนี่ยเขามีการบันทึกวิดีโอซึ่งเราก็เพิ่งเห็นว่าเราจัด
อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ
เราคุยกันเราตกลง
น่ารักมาก
เออ
กันอย่างนี้
น่ารักมาก
เราตกลงกันว่าเออเฮ้ย
น่ารักมากผมบอกเลยว่าน่ารักมาก
พี่อะ ปัญหาของการใส่ทักซิโดคือโบไทชอบเบี้ยว
ครับ
อืม
แล้วเราเห็นก่อนเข้าไปในงานว่าเฮ้ยต่างคนต่างเบี้ยว แล้วก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หน้าที่ของพวกเราก็คือจะต้องจัดโบไทให้กันและกัน
ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะ
ช่วยกันช่วยกัน
เออก็เดินเดินอยู่เขาก็บอกว่าเบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเออเบี้ยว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 เดี๋ยวใช่ใกล้
อ่าอ่าเบียวเบียวเบียวจัดจัด
เบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเออเออ
อ่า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 
เนี่ยประมาณนั้นก็จำได้แต่ว่าตลอดทางมีแต่ถามว่า
เบียวเปล่าเบียวเปล่า
ที่พี่ขยับปากเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรนะนอกจากเบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่า
ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
เบี้ยวเปล่าเบี้ยวเปล่าเออแต่ที่ที่พี่ว่าคงแปลกก็คือพอเขาเห็นผู้ชายเอเชียสองคน
เออ ครับ
ครับ
เดินติดกันซะขนาดนั้นเขาก็คงแบบว่าเอ้ยมันคืออะไรวะก็เลยเรียกให้ถ่ายภาพ
อืม
ครับ
จากเดิมที่เราจะเดินผ่านไปเร็วมากเนี่ย
อืม
ก็เลยกลายว่าฝั่งนี้ก็เรียก ฝั่งนี้ก็เรียกฝั่งนี้ก็เรียกเรียกเรียกแล้วก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ใช้เวลาหน่อย
แล้วก็ตอนที่เนี่ยตรงนี้คือช่างภาพช่างช่างภาพที่เป็นวิดีโอของของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ฮะ
เขาก็แบบว่าอู้ bonjour โง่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 แล้วก็
อ่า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 
ฮะอะไรเหรอเขาบอกอ๋อสั่งให้ส่งจูบ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ๋ออ๋อเหรอเขาอ๋อเหรอเขาบอกให้เขาบอกให้ทำเลยเหรอ
ไม่เคยทำมันก็ จะบอกว่าทุกคนที่เดินพรมแดงเนี่ย ถ้าจะเป็นดาราหรือเป็นใครก็ตามเนี่ยที่ช่างภาพเขาเรียกเขาสั่งให้ทำเหมือนเวลาเราไปถ่ายภาพตามงานอีเวนต์แล้วช่างภาพว่าชินทางนี้หน่อย
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ตะโกน excuse moi
อ่า
อ๋อ here oh do this do this
อ๋อ bonjour
เขาให้ทำอย่างนี้เหรอคืออะไรอ่ะ
เราก็ เออเราก็บ้าจี้จูบ
จูบ
อ๋อจูบ
จูบเสร็จแล้วเดินขึ้นไปอีกไม่พอ
อ่า
ครับ
เขาก็ให้โบกมือด้วย แล้วก็โบกมือ
อ่าอ่า
เรามาดูภาพคลิปเสียง โอ้โห อย่างกับโอบามายืนโบกมือแล้วก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน
อ่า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 ส่ง ส่งจูบด้วย
แต่จะบอกว่าวินาทีที่เราที่เราเดินเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกครับ
ครับ
แล้วบนพรมแดงเนี่ยกฎกติกาเขาเข้มงวดมาก
คือ
ผมจำได้
ผมได้ข่าวว่าก่อนที่เดินน่ะมีปัญหาเรื่องเรื่องเสื้อผ้าด้วยนี่
โห
รองเท้า
อันดับแรกเลยคือ เตรียมทุกอย่างมาแล้วทักซิโดโน่นนี่นั่น
ครับผม
ปรากฏ ไม่ได้แพ็ครองเท้าดำที่จะใส่ลงกระเป๋า
นี่แหละ
แล้วมารู้เข้าหนึ่งชั่วโมงก่อนเดินงานนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณจะเดินพรมแดง
ครับ
Cannes นะครับคุณผู้ชม คุณต้องเช็ครองเท้าดีๆด้วย
นี่
เออก็เลยวิ่งวิ่ง วิ่งลงไปซื้อร้านข้างๆนะ
ซื้อตอนนั้นเลยนะ
อ่า
ซื้อหน้าโรงแรมเลย
โอ้ย
แล้วมันมีพอดีไซส์ สี่สิบสาม เอาเลยคู่นั้น
ฮะ
ใส่เสร็จปั๊บก็เดินแล้วโชคดีมากเพราะว่ากติกาของพรมแดงที่
ครับ
Cannes เนี่ยคือหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายต้องใส่โบไท
ครับ
อืม
สังเกตดีๆ ใครไม่ใส่โบไทเว้นแต่ถ้าเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ที่เข้าชิงเนี่ย
ครับ
ก็ว่ากันสองต้องใส่รองเท้า แคชชู
ที่ไม่ใช่ผ้าใบ
ที่ไม่ใช่ผ้าใบ
อ๋อถ้าผ้าใบ
มีบอกอเอสควายเกาหลีครับ
ครับ
เดินกับวูดดี้ก็คุยกัน ปรากฏโดนไล่ออกจากพรมแดงคือคุณไม่สามารถเดินได้เพราะคุณใส่ผ้าใบ
เพราะ
และบอกอเกาหลีเนี่ยบอกวูดดี้ว่า
อืม
ครับ
อยากจะลองดี คืออยากจะลองดูซิว่าในเมื่อ
อยากลองดู
ในเมื่อที่เนี่ยเขาไม่ให้ใส่คัชชู มันจะเป็นยังไง
ครับ
ไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่ผ้าใบ
เออโทษทีไม่ใส่ผ้าใบก็เลย
โดนไล่เลย
อดเดินเออเข้าไปข้างในโรงภาพยนตร์มีอะไรบ้างหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ
เจอเจอนักแสดงไทยใครบ้างอะพี่ในในในงานเนี้ย
อะไร โอ้โห
โอ้นักแสดงไทยไปเยอะมากนะ
มีมี
ไปเยอะ
รอบเนี้ย
เก่งเก่งลายพราง
มากเลย
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับผม
ตอนแรกจะสัมภาษณ์กันแต่ไม่มีเวลา
ฮะ
สองก็คือชมพู่อารยาแน่นอน
ชมพู่
อ่าครับ
นะครับอ่าอีกคนหนึ่งซึ่งคลาดกันแต่ message ว่าจะเจอกันคือปูไปรยา
เออ
ปูไปรยาเนี่ยเสียดายว่าไม่ได้เจอแต่อยากเจอเป็นอย่างมากนะครับอ่าก็นั่นแหละเสียดาย
ครับ เสียดาย
เสียดายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยฉันเนี่ยเข้าไปดูในโลกโซเชียลมานะเรื่องคุณปูไปยาเนี่ย
ว่า
เขามีเมาส์กันอะ ว่าเรื่องลบรูปอะ
เออพี่พี่ได้ข่าวเรื่องนี้ป่ะ
มันยังไงวะพี่
คุณ
พี่รู้ป่ะ
มันยังไงเกิดอะไรขึ้น
มันคืออยู่ดีๆอยู่ดีๆปูปยากับกับแฟนหนุ่มเนี่ยอยู่ดีต่างคนต่างลบรูปคู่ซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ชินต้องพูดด้วยชินต้องพูดด้วยว่าตามข่าวนะตามข่าวไม่เกี่ยวเออตามข่าวไม่เกี่ยวกับเรานะ
ตามข่าวเห็นมาอย่างนี้ตามโซเชียล
เออ
ซึ่งผมก็เป็นคน
เขาลบเพราะอะไรคุณวอดอนน่าจะรู้ไหวนะคะเพราะว่าคุณวอดอนสนิทกับคุณปูปยานะคะ
นั่นน่ะสิอันนี้ผมอยาก
เราคิดเราคิด
เออ
อยาก
ว่าต่างคนอาจจะอาจจะกดปุ่มพลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พลาด
คือคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือกดพลาด
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ทั้งคู่เลยนะ
เดี๋ยวพี่
ทั้งคู่เผอิญว่ากดพลาดพร้อมกันเออ
พลาดพร้อมกันนัดกันพลาด
อะไรนะ
ครับผม อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวปูพยายามจะกลับมาอัปเดตให้ฟังเออ
อ๋อโอเค
เอ้า ก็รอปูสิเออ
อ๋อโอเคโอเคพี่พูดดิ
พูดไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะงง
อ่ะเดี๋ยวจะอ่าอ่า
พี่มีมีมีทฤษฎีสามข้อหนึ่ง
ครับ
ทั้งคู่เนี่ยดันกดปุ่ม delete พร้อมกัน
ครับผม
อ่า
โดยความผิดพลาดอาจจะเล่นๆกันอยู่ให้ยูอู้
ครับผม โอ้โอ้ delete
อ่า
มันผิดมันผิด
โอ้ no
ข้อสองอาจจะแบบว่าดังไปแล้ว เพราะว่าเป็นกระแสในช่วงนี้
ฮะ
ก็เป็นวัยรุ่นทั้งคู่ไง
เป็นวัยรุ่น
ก็อาจจะกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นกระแส
เดี๋ยวมันจะเสีย image นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นครับผม
ก็เลยตัดสินใจลบ ข้อสามก็คือแยกทางกัน
อืม
ดังนั้นมันก็น่าจะมีสามข้อด้วยกัน
อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตกัน
ก็ต้องรอดูนะครับ
ครับ
อ่า
ผม